ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนายไกรวันสังคสาผู้อำนวยการโรงเรียนสวีวิทยา องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาสวีพัฒน์โมเดล เพื่อใช้ในการบริหารจัดการและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยจัดประชุมภาคีเครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา ทำให้ผลการปฏิบัติงานเป็นไปตามที่คาดหวังคิดเป็นร้อยละเก้าสิบ ริเริ่มให้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัยตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นพร้อมทั้งมีองค์ประกอบถูกต้องและครบถ้วน สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้จริง มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตรประเมินผลการใช้หลักสูตรเพื่อนำผลไปพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจต่อหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนสวีวิทยา คิดเป็นร้อยละแปดสิบห้า ส่งเสริมให้มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตนเองอย่างเต็มตามศักยภาพ ทำให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีค่าเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ สิบจุดสองแปด ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาเพิ่มขึ้นอยู่ในระดับดีขึ้นไป มีระบบการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่าง โดยมีผลการประเมินประกันคุณภาพการศึกษาภายในด้านครูอยู่ในระดับดีขึ้นไป ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายของโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูผู้สอนพัฒนาสื่อนวัตกรรมและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้บรรลุค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในโดยใช้รูปแบบ co-supervisor ที่ประสบความสำเร็จ ทำให้ครูร้อยละแปดสิบมีผลการประเมินจากการนิเทศระดับดีขึ้นไป และผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้ ริเริ่มและส่งเสริมให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้หลังการนิเทศชั้นเรียนโดยผู้บริหารมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยแบ่งโครงสร้างการบริหารครอบคลุมภาระงานทั้งสี่กลุ่มตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และริเริ่มให้มีการจัดทำคู่มือการบริหารงานทั้งสี่กลุ่ม เพื่อให้ผลการดำเนินงานบรรลุตามค่าเป้าหมายของมาตรฐานคุณภาพด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาของการประกันคุณภาพการศึกษา ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและเครือข่ายสภานักเรียนเพื่อจัดกิจกรรมต่างๆภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีร้อยละเก้าสิบ และรักษาความยั่งยืนในการพัฒนากิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนในระดับสูงขึ้น ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ริเริ่มให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทำให้ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบได้รับการช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพพร้อมทั้งส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ริเริ่มการกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ทำให้โรงเรียนสวีวิทยามีคุณภาพตามมาตรฐานของระบบประกันคุณภาพภายใน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสามด้านอยู่ในระดับดีเลิศ ริเริ่มส่งเสริมให้จัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการประจำปีโดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมสมรรถนะของผู้เรียน บริหารงานด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษามีผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ร้อยละแปดสิบห้า ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองครูคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายสถานศึกษาอำเภอสวี เครือข่ายสถานศึกษามัธยมศึกษาสหวิทยาเขตชุมพรสอง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและยกระดับการเรียนรู้ทางด้านวิชาการ ด้านการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ดำเนินการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายเพื่อจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน เสริมสร้างการจัดการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น และน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ส่งเสริมบุคลากรของโรงเรียนสวีวิทยาให้ได้รับการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน โดยมีผู้บริหารเป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเองให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการพัฒนาวิชาชีพครูให้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง มีการนำความรู้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ในประเด็นการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของโรงเรียนสวีวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร มีการประชุมวางแผนเพื่อขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกสู่สมรรถนะผู้เรียนที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยครูผู้สอนดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรฐานสมรรถนะ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลที่มุ่งพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศการจัดการเรียนรู้ภาคเรียนละหนึ่งครั้งเพื่อกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ตามปฏิทินนิเทศชั้นเรียนที่กำหนด พร้อมทั้งนำผลการนิเทศมาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาที่พบในการจัดการเรียนรู้ จากผลการดำเนินการครูผู้สอนใช้การจัดการเรียนรู้เชิงประสบการณ์คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดสองสี่ การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานคิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานคิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดสามเจ็ด การจัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะกระบวนการคิดร้อยละ เก้าสิบสองจุดสี่เจ็ด การจัดการเรียนรู้จากการสืบค้นคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ การจัดการเรียนโดยใช้กิจกรรมเป็นฐานคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ การจัดการเรียนรู้ด้วยการค้นพบร้อยละ สี่สิบหกจุดสองสี่ การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือคิดเป็นร้อยละ สองจุดหนึ่งห้า และการจัดการเรียนรู้แบบกรณีศึกษาคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์แปด ในด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านร่างกายด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคมสติปัญญาอยู่ในระดับดี ด้านการพัฒนาสถานศึกษาผู้บริหารให้ความสำคัญในการจัดการเรียนรู้และนิเทศติดตามของครูอย่างต่อเนื่อง ครูมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายผู้ปกครองมีความไว้ใจการจัดการศึกษาของโรงเรียนและให้ความร่วมมือกับครูในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนเป็นอย่างดี ด้านโอกาสทางการศึกษาของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูที่ปรึกษาเยี่ยมบ้านนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่อาจมีความจำเป็นและต้องการได้รับความช่วยเหลือ ติดตามนักเรียนที่มีความเสี่ยงหลุดออกนอกระบบและออกกลางคันคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้าเก้า โดยนักเรียนมีความประสงค์ศึกษาต่อนอกระบบและช่วยผู้ปกครองประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ในการดูแลครอบครัว ส่วนนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับเข้าศึกษาต่ออาชีวศึกษาร้อยละ แปดจุดสามสาม และศึกษาต่อระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งศึกษาต่อที่โรงเรียนสวีวิทยาและโรงเรียนอื่นๆคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด สนับสนุนให้มีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อประเมินความฉลาดทางอารมณ์และประเมินพฤติกรรมนักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย และนำผลการประเมินไปวิเคราะห์และดูแลช่วยเหลือผู้เรียนต่อไป ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจบการศึกษาภาคบังคับร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสี่หก และจบการศึกษาขั้นพื้นฐานร้อยละหนึ่งร้อยรวมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนที่บกพร่องทางร่างกายให้ได้รับการพัฒนาสมรรถภาพและเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสในการแสดงศักยภาพของตนเอง ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการแนะแนว จากสถาบันหรือมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบแนวทางการศึกษาต่อหรือการตั้งเป้าหมายในการประกอบอาชีพ ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในระดับดีขึ้นไปในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้นจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ สิบจุดแปดสอง ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผู้สมัครเพื่อเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานร้อยละหนึ่งร้อยและมีผู้เข้าสอบร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสามห้า ส่วนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกมีผู้สมัครเพื่อเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานร้อยละหนึ่งร้อยและมีผู้เข้าสอบร้อยละ หกสิบห้าจุดห้าห้า ซึ่งผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามรายวิชาภาษาไทย มีนักเรียนที่มีผลการทดสอบตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดสามหนึ่ง ของจำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่เข้ารับการทดสอบ ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่นกิจกรรมแข่งขันทักษะคิดเลขเร็ว การจัดทดสอบเพื่อคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ ศูนย์ สนับสนุนให้มีการคัดกรองสำรวจแววความสามารถพิเศษของผู้เรียนทุกคนเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามความสามารถความสนใจและความถนัดของตนเอง ดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก ใช้สื่อดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้พร้อมทั้งวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดแทรกแนวทางการประเมินพิซซ่าเพื่อเตรียมความพร้อมรับการประเมินระดับนานาชาติให้กับผู้เรียนทุกคน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนที่ได้รับการตัดสินผลการเรียนผ่านเกณฑ์ครบทุกรายวิชาคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามสอง โดยนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ได้รับการดำเนินการติดตามเพื่อแก้ไขปรับปรุงผลการเรียนแล้วคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดศูนย์สี่ และนักเรียนที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าหก อยู่ระหว่างการติดตาม ด้านคุณลักษณะและศักยภาพของผู้เรียน ส่งเสริมผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศตามศักยภาพของผู้เรียนด้านวิชาการด้านกีฬาด้านดนตรีด้านความเป็นผู้นำ ทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลและเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนนักเรียน เช่นได้รับรางวัลชนะเลิศการตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดคลิปวิดีโอการจัดการองค์ความรู้ทางทะเล สนับสนุนให้บุคลากรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับคุณภาพดีเยี่ยม ครูผ่านการพัฒนาความสามารถทางภาษาอังกฤษตามกรอบ ซี อี เอฟ อาร์ ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าสอง สถานศึกษาผ่านการประเมินการใช้งานระบบสารสนเทศเพื่อหลักประกันโอกาสทางการเรียนรู้ ได้รับการรับรองเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพทระดับสามดาว ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐระดับ เอ ด้านโครงสร้างพื้นฐานและความปลอดภัยในสถานศึกษา ดำเนินการตามโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมให้มีบรรยากาศเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วมให้ถูกสุขลักษณะอนามัยที่ดี พัฒนาบริหารจัดการเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีผลสำรวจความพึงพอใจอยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าสอง จัดทำแผนและมาตรการเผชิญเหตุพร้อมสร้างความเข้าใจกับผู้เรียนในการรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ สร้างความตระหนักให้ผู้เรียนเห็นถึงโทษของยาเสพติดทุกประเภทโดยความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโรงเรียนสวีวิทยายังคงประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมกันสร้างสรรค์การศึกษาให้เป็นสถานศึกษาที่น่าอยู่การเรียนรู้คู่คุณธรรมเพื่อสร้างคนดีคนเก่งที่มีคุณภาพเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคมโลกสืบไป